โอเคนะครับ ในวันนี้นะครับจะมาแบ่งปันในหัวข้อที่ชื่อว่าทัศนคติอันทรงพลังของคนที่ประสบความสำเร็จนะครับอ่า เพิ่งพูดไปเมื่อกี้เลยเนาะโลกภายในสร้างโลกภายนอกครับทัศนคติก็เป็นหนึ่งในโลกภายในเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้เราจะได้มาเรียนรู้ว่าแล้วคนที่ประสบความสำเร็จจริงๆเนี่ยเขามีทัศนคติแบบไหนในแง่มุมไหนบ้างนะครับแล้วผมก็เชื่อมั่นมากๆว่าถ้าเรานะครับตั้งใจฟังแล้วก็เก็บไปใช้เนาะตามทัศนคติตามในเนื้อหาในวันนี้รับรองว่าเราก็จะเข้าใกล้ความสำเร็จเราก็จะกลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้มากขึ้นในชีวิตได้อย่างแน่นอนเลยนะครับอ่ะก่อนอื่นอยากจะแปลความหมายนี้ให้ทุกคนฟังก่อนนะครับ ทัศนคติเนาะภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า attitude นะครับมันแปลว่าอะไรกันแน่ ทัศนคติหรือ attitude เนี่ยจริงๆแล้วเขาแปลแบบนี้ครับเขาบอกว่ามันเป็นวิธีคิด หรือว่าอ่ามันเป็นวิธีนะครับที่เป็นอ่าของความคิดหรือความรู้สึก ที่เกี่ยวข้องตอบสนองต่อบางสิ่งบางอย่างหรือบางคนนะครับ ทัศนคติมันคือวิธีคิดหรือความรู้สึก ที่ตอบสนองต่อบางคนหรือบางสิ่งบางอย่างนะครับซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นพฤติกรรมของคนคนนั้นนะครับนี่คือทัศนคติทัศนคติจะทำให้เรา กลายเป็นคนแบบไหนนั่นเองนะครับฉะนั้นมันก็เราเป็นสิ่งที่เราเลือกได้นะว่าวันนี้เนี่ยเราอยากจะเป็นคนแบบไหนนะครับเนี่ยครับก็ตรงกับสมการเมื่อกี้ที่ผมพูดไปเนาะ inner world create outer world นะครับโลกภายใน สร้างโลกภายนอกเสมอครับทัศนคติเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับวันนี้ถ้าเราอยากจะประสบความสำเร็จเราก็ต้องมีความคิดมีทัศนคติที่ถูกต้องด้วยเช่นเดียวกันอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าแล้วคนที่ประสบความสำเร็จเขามีทัศนคติยังไงกันบ้างนะครับ อันแรกเลยนะครับคนที่ประสบความสำเร็จเขามีทัศนคติว่าฉันคือคนที่รับผิดชอบผลลัพธ์ในชีวิตของตัวฉันเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาไม่โทษใครไม่โทษบุคคลอื่นไม่โทษปัจจัยภายนอกใดๆทั้งสิ้นนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาในชีวิตของเขาปัจจุบันนี้ เขาเป็นคนที่รับไว้แต่เพียงผู้เดียวครับ สังเกตง่ายๆนะครับคนที่ประสบความสำเร็จเขาจะไม่มักจะไม่อ่าโทษคนอื่น เขาจะมักจะไม่อ่าบ่นไม่กล่าวโทษนู่นนี่นั่นนะครับซึ่งมันเป็นแบบนั้นจริงๆนะนะครับไม่ว่าวันนี้เราจะไปตรงเวลาหรือไม่ตรงเวลาเป็นคนเลทหรือไม่เลทก็ขึ้นกับเราครับอย่าไปอ้างว่ารถติดรถติดเราก็ออกจากบ้านวางแผนให้เร็วขึ้นแค่นั้นเองนะครับ อันนึงนะครับผมเคยไปเข้าคอร์สคอร์สหนึ่งนะ ที่ปัจจุบันชื่อคอร์ส เอ บี ซี มั้งฮะสมัยก่อนชื่อ My My Training มั้งฮะถ้าผมจำชื่อคอร์สไม่ผิดเนาะปัจจุบันเป็นชื่อคอร์ส เอ บี ซี นะหลายคนก็เคยไปเข้าแล้วนะครับ อาจารย์คนญี่ปุ่นเป็นคนสอนเนาะแล้วเราก็รู้ว่าคนญี่ปุ่นเป็นคนที่มีระเบียบวินัยมากๆเลยนะครับเขาจะเข้มงวดกับเรื่องของการตรงต่อเวลามาก มีคนคนหนึ่งครับนะครับเข้ามาเทรนนิ่งในวันนั้นร่วมกันนะครับเขาเดินทางมาจากต่างจังหวัดนะครับแล้วเป็นการเปิดสัมมนาวันแรกเนาะตอนนั้นสมัยนั้นรู้สึกจะเรียนสามวันนะ เขาต้องนั่งรถไฟมาจากต่างจังหวัด แล้วเขามาถึงสาย ปรากฏว่า ก็คือมาเข้าเรียนเริ่มเริ่มเริ่มก็สายเลยนะครับ อาจารย์ก็ทำโทษเลยนะครับแล้วอาจารย์ก็ถามเหตุผลว่า ทำไมคุณถึงมาสาย บางทีเนี่ยด้วยเหตุผลเนี่ยคนทั่วไปก็อาจจะฟังแล้วมันก็ดูดีนะมันก็เออเป็นเหตุเป็นผลว่ายอมรับได้อะมันก็ไม่ไม่ใช่ความผิดเขานะเขาบอกว่ารถรถไฟมันดีเลย์ นะครับมันทำให้ล่าช้าสุดท้ายระยะเวลาที่ควรจะต้องมาถึงมันเลทไปอ่ะนะครับ ก็บอกนั่นอ่ะมันคือเหตุการณ์แต่จริงๆคุณอ่ะเป็นคนที่ควบคุมผลลัพธ์ในชีวิตคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จคุณอย่าเอาข้อนี้มาเป็นข้ออ้างอาจารย์ถามแบบนี้ครับลองเปลี่ยนโจทย์นะ ถ้าวันนี้เนี่ยไม่ใช่มาสัมมนานะ ถ้าบอกว่าวันนี้ถ้ามาถึงตรงเวลาเนี่ยจะได้เงินสิบล้านบาท อารมณ์ความรู้สึกความตื่นเต้นของการมาเนี่ยคุณอาจจะมาจองโรงแรมนอนเลยก็ได้ตั้งแต่เมื่อคืนถูกไหมฮะไม่ใช่มารถไฟอ่ารถไฟตอนเช้าแบบเนี้ยนะครับนี่คือตัวอย่างที่ผมได้เรียนรู้มากๆแล้วผมเชื่อว่า หลายๆคนก็น่าจะได้เรียนรู้เช่นเดียวกันนะฮะ เราไม่มีข้ออ้างใดทั้งสิ้นอ่ะวันนี้ผลลัพธ์ในชีวิตของเราเป็นตัวที่เรากำหนดด้วยกันทั้งหมดเลยนะครับรถจะติดตอนเช้า เราก็คือวางแผนการเดินทางให้ดีแค่นั้นเองนะครับนี่คือสิ่งที่เป็นตัวอย่างเล็กๆง่ายๆครับ ว่าเราคือคนที่รับผิดชอบ ผลลัพธ์ในชีวิตของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับสุขภาพเราเป็นยังไงก็อยู่ที่ตัวเราอะตอนนี้นะครับ หาเงินได้มากน้อยเท่าไหร่ก็ตัวเพราะเป็นตัวเราครับเราไม่พัฒนาตัวเองหรือเปล่านะครับเราไม่ ฝึกฝนเรียนรู้ทำให้มันเก่งขึ้นเป็นมืออาชีพมากขึ้นในงานที่เราทำหรือเปล่านะครับอันนี้คือข้อที่หนึ่งเลยคือทัศนคติของคนที่ประสบความสำเร็จทุกคนล้วนแล้วแต่มีทัศนคติข้อนี้นะครับ อันที่สองครับเขามีความรู้สึก ซาบซึ้งกับสิ่งที่ตัวเองมีนะครับนะครับหรือว่าสำนึกขอบคุณซึ่งมันก็ตรงกับสี่คอหนึ่งงอของพวกเรานั่นแหละนะครับที่เราพูดกันทุกๆเช้านะครับความรู้สึกสำนึกขอบคุณนะครับวันนี้ถ้าเราโฟกัสกับสิ่งที่เรามี เราจะรู้สึกขอบคุณแล้วก็เติมเต็มนะครับหัวใจเราก็จะ อิ่มเอิบนะมีความสุขนะครับและที่บอกโลกภายในสร้างโลกภายนอกเสมอครับถ้าวันนี้เรามัวแต่โฟกัสสิ่งที่เราไม่มีแล้วเรารู้สึกเป็นทุกข์ไม่สบายใจนะครับ กังวลกับสิ่งที่เราไม่มีเนี่ยนะครับเราก็จะสร้างโลกภายในที่เราเป็นลบๆความรู้สึกกังวลไม่สบายใจเนี่ยมันเป็นภาวะด้านลบอยู่แล้วทุกคนก็รู้นะเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกกังวลวิตกกังวลไม่สบายใจไม่มีความสุขนะครับมันก็คือ ไม่ดีกับตัวเองนั่นเองนะครับแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่โลกภายในเราไม่ดีเราก็จึงดูดสิ่งที่ไม่ดีเพิ่มเข้ามาอีกนะครับอันนี้เป็นเป็นจริงๆมันคือวิทยาศาสตร์นะครับอะไรที่เราที่ โลกภายในเราดีนะครับเราก็จะดึงดูดสิ่งดีๆกลับเข้ามาด้วยนะครับฉะนั้นต้องฝึกเหมือนกันนะฝึกเป็นคนที่มี gratitude ครับ grateful heart นะครับมี gratitude รู้สึกสำนึกขอบคุณกับทุกเรื่องสำนึกขอบคุณกับทุกๆสิ่งนะครับซาบซึ้งกับสิ่งที่เรามีนะครับอย่าไปโฟกัสกับสิ่งที่เราขาด ทำได้นะครับควบคุมตัวเองเริ่มทำในสิ่งที่เราทำได้อะนะครับนี่คือสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ อันนี้คือข้อที่สองนะครับข้อที่สามครับนะครับคนที่ประสบความสำเร็จเขาจะมีทัศนคติว่าความล้มเหลวเนี่ยมันคือพรวิเศษสำหรับตัวเขาเองนะครับ ความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบนะครับ แต่มันเป็นสิ่งที่จะทำให้เราได้เรียนรู้นะครับหลายๆคนกังวลและกลัวมากๆกลัวความผิดพลาดกลัวความล้มเหลวนะครับซึ่งจริงอ่ะก็ต้องบอกว่ามันเป็น วัฒนธรรมหรือธรรมชาติของคนบนโลกใบนี้เลยนะนะครับเพราะเราถูกปลูกฝังในโรงเรียนมานะครับตั้งแต่เข้าโรงเรียนเลยอย่าทำผิดนะอย่าทำนู่นทำนี่ผิดนะทำให้เราเนี่ยหวาดกลัวการทำไม่ถูกต้องไปทั้งหมดนะครับแต่จริงๆสิ่งสำคัญเนี่ยถ้าวันนี้เรากลัวการทำผิดพลาดเราก็จะกลายอาจจะกลายเป็นคนที่ไม่กล้าลงมือทำสิ่งใดๆเลยนะครับ และถามว่าถ้าเกิดเราไม่ลงมือทำสิ่งใดๆเลย ผลลัพธ์ต่างๆมันจะเกิดขึ้นได้ยังไงคำตอบคือไม่ได้แน่นอนจริงไหมครับนะครับฉะนั้นหน้าที่ของเราทุกคนเนี่ยอย่ากลัวความล้มเหลวครับทำไปเลยแล้วก็เรียนรู้จากมันครับ และสิ่งที่คนที่ประสบความสำเร็จ ทุกคนบนโลกใบนี้นะที่เขาสำเร็จมากกว่าเราอ่ะ เขาแค่ล้มเหลวมากกว่าเราเท่านั้นเองครับเชื่อมโยงกลับมาในธุรกิจนูสกินก็ได้ วันนี้ถามว่าคนที่เขาทำรายได้มากกว่าเราอ่ะ เขาทำเคสมากกว่าเราไหมคำตอบคือใช่แน่นอนถูกไหม ทำเคสมากกว่าเราถูกปฏิเสธมากกว่าเราหรือเปล่า คำตอบคือใช่แน่นอนถ้าวันนี้เรายังพ่วงความล้มเหลวหรือว่าการถูกปฏิเสธ นะครับเข้าด้วยกันเนี่ยแล้วเรายิ่งไม่กล้าทำเพราะกลัวถูกปฏิเสธกลัวล้มเหลว กลัวปิดการขายไม่ได้กลัวเพื่อนไม่รับนัด นะครับนี่ถ้าเราผูกเชื่อมโยงกับความล้มเหลวของเราเนี่ย เป็นแบบนี้นะครับเราก็ยิ่งจะไม่กล้าทำถูกไหมแต่จริงๆแล้วลองมองอีกทางหนึ่งคนที่ประสบความสำเร็จ เขาออกไปล้มเหลวมากกว่าเราครับเขาออกไปถูกปฏิเสธมากกว่าเรานะครับฉะนั้นจงคิดเสมอว่าความล้มเหลวคือพรวิเศษครับที่ทำให้เราเป็น ได้เคสได้ฝึกแล้วเราก็จะได้เก่งขึ้นเก่งขึ้นด้วยนะครับนี่คือทัศนคติที่สำคัญมากๆของคนที่ประสบความสำเร็จเลยนะครับ พอทัศนคติข้อถัดมานะครับก็คือเขาเตรียมความพร้อมอยู่เสมอนะครับ หลายๆคนคงเคยได้ยินคำนี้เนาะนะครับว่าโอกาสเนี่ยนะครับจะมา จะ อ่าเขาเรียกว่า โอกาสเนี่ยมันจะมาเป็น ช่วงสั้นๆเท่านั้นนะนะครับมันอาจจะไม่ได้มาตลอดนะครับแต่ว่าคนที่พร้อมเท่านั้นแหละถึงจะคว้าโอกาสนั้นไว้ได้ แล้วก็ทำให้เขาเนี่ยเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ในชีวิตนะครับคราวนี้การเตรียมความพร้อมของคนที่ประสบความสำเร็จเขาทำยังไงครับ ทัศนคติของเขาก็คือเรียนรู้พัฒนาตัวเองฝึกฝนนั่นเองนะครับทำให้เขามีความพร้อมอยู่เสมอ และเมื่อไหร่ก็ตามที่มีโอกาสอะไรเข้ามา เขาก็สามารถคว้ามันเอาไว้ได้ก่อน แล้วลองดูได้ลองเริ่มลองลองเริ่มลงมือทำบางสิ่งบางอย่างนะครับ ผิดพลาดเขาก็กลับมาเรียนรู้ทำซ้ำทำซ้ำนะครับ แล้วทำให้เขาเนี่ยสามารถประสบความสำเร็จได้มากกว่าคนทั่วไป เกิดจากสิ่งที่เขาเตรียมความพร้อมอยู่เสมอนั่นเองนะครับ ทัศนคติข้อที่ห้าของคนที่ประสบความสำเร็จนะครับ เขาเชื่อว่าชื่อเสียงที่ดีเป็นสิ่งที่มีค่ามากๆนะครับ มันก็คือเครดิตของตัวเราเองทุกๆคนนั่นเองครับ ชื่อเสียงของเราก็คือเครดิตของตัวเราเองทุกๆคนเนาะ ผมเชื่อว่าทุกคนหลายๆคนเนี่ยคงเคยได้ยินแล้วก็มีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะครับ อ่า ความเชื่อมั่นเชื่อถือในตัวเราเนี่ยนะครับ บางทีมันต้องใช้เวลาสร้างนานมากๆนะ แต่มันอาจจะถูกทำลายด้วยระยะเวลาอันสั้นเพียงแป๊บเดียวนะครับ เครดิตของเรามันอาจจะต้องใช้เวลาบางทีแบบห้าปีเลยทีเดียวนะครับห้าปีสิบปีในการสร้างความเชื่อมั่นให้คนอื่นๆเชื่อมั่นในตัวเราให้ว่าเขาเชื่อมั่นในตัวเราในมุมมิติไหนนะครับ แต่มันอาจจะถูกทำลายด้วยระยะเวลาอันสั้น นะครับ ฉะนั้นสิ่งที่สำคัญมากๆครับ คนที่ประสบความสำเร็จทุกคนเนี่ยเขา ให้ความใส่ใจกับเรื่องนี้มากๆนะครับ เครดิตของตัวเราเอง เราเป็นคนที่น่าเชื่อถือแค่ไหน เราเป็นคนที่จะมีอิทธิพลกับคนรอบข้างมากแค่ไหนนะครับ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญ อย่าทำลายชื่อเสียงของตัวเราเอง โดยการที่ทำสิ่งไม่ดีครับนะครับ อันนี้คือเป็นเรื่องที่เขาค่อนข้างซีเรียสมากๆนะครับ เพราะตัวเราเนี่ยมันคือหน้าร้านหน้าตาเราหน้าตัวเราเองพฤติกรรมเราทั้งหมดมันคือหน้าร้านและมันคือตัวเรานะครับ People buy you first เคยได้ยินคำนี้ใช่ไหมฮะ จริงๆเนี่ยเวลาเราไปขายอะไรก็ตามคนเขาอาจจะไม่ได้อ่ะอาจจะมีส่วนหนึ่งก็อยากได้สินค้าบริการนั้นอยู่แล้วพอดีอ่ะแต่ที่เขาซื้อกับเราอ่ะนะครับเพราะเขาเชื่อใจเรานะ นี่คือสิ่งสำคัญและนี่มันก็เชื่อมโยงกับข้อนี้นะครับชื่อเสียงเป็นสิ่งที่มีค่านะ จงสร้างเครดิตที่ดีเอาไว้เสมอเอาไว้ตลอดนะครับ เครดิตของเราง่ายๆก็คือเป็นคนรักษาคำพูดไหมเป็นคนตรงต่อเวลาไหมอันนี้ก็คือเรื่องง่ายๆที่เราไป ปรับปรุงพัฒนาตรงนี้เพิ่มเติมได้นะครับเราก็จะกลายเป็นคนที่มีความน่าเชื่อถือกับคนรอบข้างนะครับ ทัศนคติต่อมาของคนที่ประสบความสำเร็จนะครับเขาเรียนรู้อย่างต่อเนื่องนะครับเชื่อมโยงกับเมื่อกี้ที่บอกเขามีการเตรียมพร้อมตลอดเวลานะที่บอกการจะเตรียมพร้อมได้ก็ต้องเรียนรู้พัฒนาตัวเองครับ จริงๆคนที่ประสบความสำเร็จเขามีความเชื่อแบบนี้นะครับสิ่งที่ เขาเรียนรู้มาหรือว่ารู้มาตอนนี้ นะครับมันมันเป็นสิ่งที่เล็กน้อยมากๆเพราะมันเป็นสิ่งที่ยังมีสิ่งที่เขายังไม่รู้อีกเยอะแยะมากมายบนโลกใบนี้ครับ คนที่ประสบความสำเร็จมีทัศนคติที่เรียนรู้และพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง อยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ แล้วก็ หนังสือเล่มที่อ่านปัจจุบันนี้นะเมื่อวานนี้พอดีในทีมเราก็มีแชร์หนังสือกันเนาะนะครับ ความสำเร็จเนี่ย เป็นหลุมพรางอันหนึ่งที่จะทำให้เราเนี่ยนะครับ ล้มเหลวได้ด้วย ถ้าเรามีอีโก้ ถ้าเรายึดติดกับสิ่งที่เราได้เรียนรู้แล้วเราทำได้มาแล้วสำเร็จมาแล้วเนี่ย แล้วเราไม่เรียนรู้ต่อ เราไม่พัฒนาต่อเนี่ย มันก็จะเป็นหลุมพรางอันหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยล้มเหลวในชีวิตได้เช่นเดียวกันนะครับ ฉะนั้นคนที่ประสบความสำเร็จมีทัศนคติในการเรียนรู้และพัฒนาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ สิ่งนี้คือสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราโชคดีมากๆนะครับที่อยู่ในธุรกิจนี้เนาะ Core Leader ถูกบรรจุไว้อย่างชัดเจนครับ ทำให้เราต้องอ่านหนังสือ ทำให้เราต้องฟังสื่อดีๆในทุกๆวันน่ะ มันเป็นการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นก็แค่ทำตามระบบนะครับ อย่างที่บอกว่า ทุกคนสำเร็จได้ด้วยระบบครับ แค่ทำ alignment ไปกับทีมไปกับบริษัทและใช้ระบบนะครับ ทุกคนสำเร็จได้อย่างแน่นอนนะครับ ทัศนคติอันต่อมานะครับ ของคนที่ประสบความสำเร็จคือเขาเป็นผู้ให้ครับ เคยได้ยินคำนี้กันเนาะว่ายิ่งให้ยิ่งได้ครับ ยิ่งให้ยิ่งได้ ยิ่งให้ออกไปมากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งมีโอกาสได้รับกลับมามากเท่านั้นนะครับ การขายทุกๆอย่างอ่ะมันคือการแก้ปัญหาครับ คือการออกไปช่วยเหลือคนนะครับ ลองนึกตามผมดีๆว่าจริงหรือเปล่า สินค้าบริการทุกอย่างของโลกใบนี้ครับ ล้วนแล้วแต่ถูกสร้างขึ้นมาถูกคิดขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาบางสิ่งบางอย่าง ช่วยให้คนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นในมิติใดมิติหนึ่งอยู่แล้วครับ นั่นก็คือการได้ออกไปช่วยเหลือคนครับ เป็นการให้มากขึ้น และเมื่อไหร่ก็ตามที่สินค้าบริการเราถูกเคลื่อนออกไป ได้ไปช่วยเหลือคนให้ได้มากขึ้นน่ะ เราก็ประสบความสำเร็จมากขึ้นไปด้วยครับ นี่คือมิติของการให้ด้วยนะนะครับ จงมีความเชื่อของสินค้าบริการของเราที่เราทำอยู่ตอนนี้ก่อนว่ามันสามารถช่วยคนและแก้ปัญหาคนได้จริงหรือเปล่านะครับ แล้วก็เคลื่อนสิ่งนี้ออกไปให้คนให้เยอะที่สุด ด้วยสินค้าธุรกิจนูสกินนะครับ บอกได้เลยว่าพิสูจน์มาแล้วทั่วโลก หลายๆคนนะครับ สุขภาพดีขึ้นมากๆนะครับ จากผลิตภัณฑ์ หลายๆคนเปลี่ยนชีวิตมากๆจากธุรกิจนะครับ นี่คือออกไปให้คนได้เยอะมากๆนะครับ หรือถ้าใกล้ตัวเรามากที่สุดนะ วันนี้เราอาจจะลองเริ่มฝึกจากตัวเราเองเล็กๆง่ายๆในทุกๆวันก็ได้ ให้คนรอบข้างมากขึ้นด้วยอะไรครับ ด้วยรอยยิ้มของตัวเราเอง ด้วยคำชื่นชม ด้วยคำขอบคุณครับ อันนี้ก็เป็นการให้อย่างหนึ่งในมิติของการดำรงชีวิตทั่วๆไปนะ ยิ้มให้มากขึ้นครับ ให้รอยยิ้มกับคนรอบข้าง พูด อ่า ขอบคุณชื่นชมเขานะครับ นี่ก็เป็นการให้ละอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งเล็กๆที่ เราทำได้เลยในชีวิตประจำวันเรานะครับ ฉะนั้นคนที่ประสบความสำเร็จมีทัศนคติที่เขายิ่งให้ยิ่งได้นะครับ ให้มากเท่าไหร่เขาก็จะได้รับกลับมามากเท่านั้นนะครับ ทัศนคติข้อถัดมานะครับ ก็คือเขาเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตน จริงๆแล้วยิ่งประสบความสำเร็จมากเท่าไหร่เนี่ย ยิ่งอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับ จะยิ่งทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จมากขึ้นไปอีก แต่ในทางกลับกันครับ ถ้าเราประสบความสำเร็จเราแบบ อีโก้เยอะนะครับอีโก้เยอะนะครับเราก็จะยิ่งไม่ไม่ค่อยมีใครอยากเข้าใกล้เราแล้ว นะครับเห็นด้วยไหมครับถ้าใครผมเชื่อว่าทุกคนมีประสบการณ์นี้เนาะเจอคนที่มีอีโก้ในตัวเองเยอะๆเราก็ไม่อยากสุงสิงกับเขาไม่อยากยุ่งกับเขาถูกไหมฮะแต่ในทางกลับกันถ้าเจอคนที่สุภาพอ่อนน้อมถ่อมตนอ่ะ เราก็อยากช่วยอยากสนับสนุนเขาอ่ะนะครับอันนี้ยิ่งทำให้เขาสำเร็จขึ้นไปอีกในทางกลับกันถ้าเราเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตน ไปเข้าหาใครอยากเจอกับใครทุกคนก็อยากสนับสนุนอยากช่วยเราด้วยเช่นกันนะครับนี่คือทัศนคติทัศนคติที่สำคัญอีกอันหนึ่งเนาะว่าจงเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนอยู่เสมอนะครับ ทัศนคติข้อที่เก้านะครับถัดมาก็คือเขาให้ความสำคัญกับสุขภาพมากๆเพราะทุกคนที่ประสบความสำเร็จทุกคนนะล้วนแล้วแต่มีความเชื่อว่าสุขภาพสำคัญที่สุดครับ เสียไปแล้วมันเอาคืนยากมากนะเรื่องนี้นะครับฉะนั้นจงจัดเวลาในแต่ละวันครับ ออกกำลังกายดูแลสุขภาพให้ดีนะครับเลือกทานอาหารให้ดีๆนอนให้เพียงพอนะครับสิ่งนี้จะทำให้เรามีสุขภาพดีในระยะยาวได้นะครับอ่ะแล้วก็ทัศนคติข้อสุดท้ายของวันนี้นะครับ ยอมรับการเปลี่ยนแปลง ความไม่แน่นอนคือความแน่นอนเคยได้ยินคำนี้ไหมครับ ครับหรือว่าความแน่นอนคือความไม่แน่นอนเนาะผมจำไม่ได้ว่าพูดอันไหนก่อนเนาะแต่ว่าผมเชื่อว่าหลายคนคงเคยได้ยินคำนี้แหละความแน่นอนคือความไม่แน่นอน หมายความว่าอะไรครับ ทุกสิ่งในโลกนี้ล้วนแล้วแต่ไม่มีอะไรที่ แน่นอนอ่ะไม่มีอะไรที่ เป็นไปตามความคาดหมายหรือความหวังของเราอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับนะครับฉะนั้นจงทำใจเปิดรับ มีทัศนคติที่ยอมรับการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอเถอะนะครับ เราไม่สามารถควบคุมอะไรได้ยกเว้นความคิดและสิ่งที่เราจะตอบสนองกับเหตุการณ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตเรานะครับ จงยอมรับการเปลี่ยนแปลงนั้นๆนะครับยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆเป็นไปได้ไหมลูกค้า วี ไอ พี ของเราเนี่ยที่เราเคยดูแลมาแล้วเป็นห้าปีสิบปีเนี่ยอยู่ดีวันหนึ่งเลิกใช้สินค้ากับเรา ถามว่าเป็นไปได้ไหม ก็มีโอกาสเป็นไปได้เนี่ยคือตัวอย่างของการเปลี่ยนแปลงครับก็จงยอมรับนะครับแล้วก็ทำในสิ่งที่เรามีขอบคุณในสิ่งที่เรามีเริ่มจากสิ่งที่เราทำได้นะครับ และทุกอย่างก็จะดีขึ้นได้นะครับแค่เรามีทัศนคติเปิดรับการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่เพราะอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วไม่ถูกใจเราปั๊บเราตีตีโพยตีพายฟูมฟายไปว่าเฮ้ย ไม่ใช่นะมันจะเป็นแบบนี้ไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับซึ่ง ความ แน่นอนคือความไม่แน่นอนนะครับทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้เสมอนะครับอ่ะนี่คือสิบทัศนคตินะครับที่สรุปให้นะครับ ที่คนจะประสบความสำเร็จล้วนแล้วแต่มีด้วยกันทั้งสิ้นนะครับโอเคขอปิดท้ายด้วยสไลด์หน้านี้นะครับ เขาบอกว่าทัศนคติคือสิ่งเล็กๆนะครับ แต่ว่ามันจะสร้างความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่มหาศาลเลย นะครับทัศนคติคือโลกภายในของตัวเราเองเนาะ มันเป็นเพียงสิ่งเล็กๆนะครับแต่มันจะสามารถสร้าง ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่อย่างมหาศาลได้นะครับฉะนั้นทัศนคติก็เป็นของเรานะครับก็คือความคิดในหัวเรา สิ่งที่เราจะตอบสนองกับสิ่งต่างๆนะครับก็คือขึ้นกับตัวเรานั่นแหละนะครับฉะนั้นวันนี้จงเริ่มจากทัศนคติตัวเราเองที่ดีและถูกต้องและรับรองว่าเราก็จะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จมากขึ้นในชีวิตได้อย่างแน่นอนนะครับ